ไปคาสิโนกัน
วันนี้ วันที่เท่าไหร่วันที่ 5วันที่5เวลาประมาณบ่ายโมงเศษ ปิกอัพรถปิกอัพวิ่งผ่านไป
เออเห็นละ
รวมเป็น 4 คันแล้วครับตอนนี้
สี่คันละเห็น
กำลังจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวที่สวิต
ออสเตรีย
ออสเตรียเหรอออสเตรียก่อน
ออสเตรีย
ออสเตรียแล้วก็จะไป สวิตเซอร์แลนด์
ไปวันนี้เลยเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้ ยังไงเนี่ย ไกด์นำทางนี่บอกไม่รู้
นี่ครับ
แต่จะไปคาสิโนนะครับ
แล้วก็จะไปแวะที่คาสิโน
ไปลินดาวก่อนเอางี้
เนี่ยรถบ้านมาจอดแม่เนี่ยเนาะนอนเนี่ยเนาะ
นอนนี่เลยเนี่ย
เอารถเก๋งนั่นน่ะล่ะ เห็นรถเก๋ง